ก็ตอนนี้ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับ พี เจ นัทหรือว่า ซี เอ็ม นัทนี่แหละ ก็ตอนนี้นะครับ พี เจ จะมาสอนวิธีการ เปลี่ยน class fighter แล้วก็ summoner นะครับ ขั้นแรกน้องๆหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ที่เกิดใกล้ๆตัวแล้วน้องก็คุย quest ไปเนาะ คุยไปเรื่อยๆนะครับ quest จนกว่ามันจะไม่คุยใช่ปะ พอเสร็จแล้วนะครับน้องๆจะสังเกตไหมเราจะได้ quest อันนี้มา และเลเวลเราก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวพี่เจก็ขออัพ skill ก่อน เพื่อให้ความเร็วของคลิปมันจะได้เร็วๆหน่อยเนาะ ก็สงสัยกันหรือเปล่าครับว่า quest ไอตัวนี้มันจะให้ทำอะไรใช่ปะ มันจะให้ไปตีปูนะครับ ก็ปะ เดี๋ยวผมพาไปตีปูละ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ พอเราตีปูได้หนึ่งตัว มันก็จะขึ้น หนึ่งตัว สองตัว เห็นไหม พี่เจจะอัดคลิปให้แบบว่าเข้าใจง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ พอ quest สำเร็จแล้ว เห็นไหม quest สำเร็จ พอ quest สำเร็จเสร็จแล้วนะครับ น้องๆก็มาที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิม แล้วก็ กด quest สำเร็จเลย แล้วก็ ไปเวลได้ตามปกติเลยนะครับ สังเกตนะครับ ดูนะครับ เลเวล ยี่สิบ อ่า เห็นไหมมันจะได้ เปลี่ยนคลาสเลเวล ยี่สิบ แล้ว ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย